ฮัลโหล สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนก็วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Mobile นะครับผมก็ มาดูเกี่ยวกับพวกเมืองที่มีต้นไม้โลกนะครับผมในการอัพ skill ของ patch ใหม่ แต่ก็จะบอกว่า เห็นเซิร์ฟจีนอันอันนี้ผมเห็นเซิร์ฟจีนมานะ คือต้นไม้เนี่ยเราเราอัพของเวอร์ชั่นของไทยอ่ะยังเป็นเวอร์ชันหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดไปเซิร์ฟจีนแล้วมันก็จะออกมาอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับผมก็ให้เพื่อนๆลองดูกัน ลองดูกันนะครับผมว่าวิธีการอัพ skill แล้วก็พวกขยะบอสของหรือขยะ พวก item ต่างๆของในในเมืองต้นไม้เนี่ย ในเมืองต้นไม้เนี่ยมันมีอะไรมั่งก็วันหนึ่งเราจะสามารถรับ quest ได้สี่อันเห็นสีฟ้าตรงจุดนี้ไหมครับ ที่ผมติ๊กเนี่ย ก็คือ เมื่อเรารับ quest อ่ะเราก็จะได้นาฬิกาทรายในการอัพอัปเดตของ quest อันนี้ผมยังไม่ถึง job ผมยังไม่ถึงแปดสิบนะผมเจ็ดสิบสี่แต่ว่าเราก็สามารถมาฟาร์มได้ ถ้าใครถาม ถ้าเพื่อนๆจะถามว่า เอ้ย ต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะมาฟาร์มเมืองต้นไม้ได้ ผมบอกเลยร้อยหนึ่งก็มาได้แล้วนะครับผม แต่เราตีไหวหรือเปล่า เพราะว่ามอนมันค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามอนมันเลเวลร้อยห้าสิบเลยอะ ดูสิ อันนี้ job job ผมก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ แต่ผมก็พยายามให้มันเต็ม เต็มมากเท่าไหร่ แล้วเราก็จะทำ quest ปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อเราทำ quest ปลดล็อกของเมืองเนี้ย เราก็สามารถกด warp ไปที่ไหนก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปจุด warp เหมือนเหมือนเมืองผีหรืออะไรสักอย่างอ่ะ เมืองผีเราต้องกดไอ้ตัวนี้เข้าไปถึงจะ warp ได้ใช่ไหม อันนี้เราสามารถกด จุดแฮกอย่างนี้ได้เลยนะครับผมว่าเราจะไป warp ยังไง แล้วก็ วันหนึ่งเราจะมีมอนม่วง มอนสีม่วงก็หมายถึงว่าถ้าเราดูแผนที่แล้วเราเจอสีม่วงๆอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นจุดม่วงๆอ่ะหายไปแล้ว สงสัยพวกตีไปแล้ว เดี๋ยวผมจะหา มันจะมีมอนสีม่วงๆอ่ะ ที่แบบว่าเมื่อเรา เมื่อเราตีตีมันไปสักพักหนึ่งอ่ะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือมอนสีม่วงนะครับผม ไอตัวสิงโตเนี่ย แต่ตัวสิงโตนี่ตียากหน่อยนะ เพราะว่าเวลาเราตี damage มันจะแค่หนึ่งเอง แต่เลือดมันเยอะ มันมีวิธีการตีอยู่ มันก็ใช้ ใช้ item ใช้ของก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน แต่ว่าอันนี้ผมก็รายละเอียดผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน เพราะว่าปกติผมก็จะปล่อยปล่อยฟาร์มเงี้ย auto ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอ auto มันไปเรื่อยๆ มันก็ตีของมันได้ของมันเองนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเมืองนี้เรื่อยๆก่อนดีกว่านะ เพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผม โอเค แล้วเรามาดูที่ต้นไม้ตรงนี้ เมื่อเราทำ quest ปลดล็อกขึ้นมาน่ะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ต้นไม้ต่างๆขึ้นมานะครับผม ให้เราให้เราเลือกอยู่ ก็อันดับแรกเลย ดับแรกเลยนะครับ ก็คือเมื่อเวลาเราอัพ skill ของต้นไม้เนี่ย เราจะอัพตั้งแต่ตัวเริ่มแล้วค่อยแตกเป็นใบอ่อนใบอ่อนไปอย่างนี้จนถึงสุดนะครับผม อันนี้ผมก็อัพอันนี้เพิ่มมาเป็นจะถึงเลเวลสี่ละ ตอนนี้อัพไปเลเวลสามเราก็จะได้ เพิ่ม damage ในการตีเมืองเนี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อเราอัพแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ในช่องของ skill นะครับผม เมื่อตอนเนี้ย damage ที่ผมอัพตอนนี้ก็คือที่ผมติ๊กติ๊กเนี่ยที่เป็นจุดๆเนี่ย ก็คือตอนนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสี่ ถ้าเป็นสี่ สี่เลเวลสี่เมื่อไหร่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ก็เพิ่มอัตราการ drop สิบเปอร์เซ็นต์ รางวัลต่างๆของต่างๆเนี่ย เราก็มาไล่ดู อันนี้ก็คือครับมีด ใครที่ทำ ทำ quest ที่ส่งมีดให้กับเด็กอ่ะ ก็คือเรามากด กด quest นี้ได้นะครับผม มากดผลิต ผลิตขึ้นมาแล้วก็เอามีดเนี่ยไปส่งให้ quest เด็กนะครับผม แล้วมันก็สามารถมีให้ปลดล็อกต่างๆได้ แต่ตอนนี้ผมยัง ยังไม่ได้เยอะพอ แต่ถ้าเกิดถามว่าแนวทางกับ skill ของผมเนี่ยมันเป็นแบบไหน ดับแรกเลยผมก็จะเน้นสาย damage ก่อนก็คือตัวมีดตัวนี้นะครับผม เซน damage ให้เรามีเยอะ แล้วก็อันนี้อัตราการ drop ของ คือเวลาเราอัปเกรดอ่ะ เราจะได้หัวกะโหลกได้ ได้ผงทองแล้วก็ได้อันเนี้ย อันเนี้ยมาสีแดงๆอ่ะ ของมันก็จะหายากอยู่เหมือนกันใน map ถ้าเราฟาร์มทั่วไปเราจะได้ตัวนี้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็ drop มั่งไม่ drop มั่ง มันจะมีหีบสมบัติ ระหว่างเราวิ่งไปอ่ะ เราก็สามารถเปิดหีบสมบัติได้ถึงห้ากล่องต่อวันนะครับผม แล้วก็ผงเนี้ยพยายามอัพเยอะๆ แล้วมันจะเพิ่มการการ drop ของไอตัวเขาควายเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ก็คือการป้องกันมาต่อกันเลยนะครับ พอเราได้การป้องกันแล้วก็ ผมกำลังจะไล่อัพมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดเราอัพได้มันก็จะปลดล็อก เอ ที เค ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ปลดล็อกมันก็จะได้ ศูนย์จุดห้า ก่อน แล้วก็อันนี้ผมอัพเต็มแล้ว เมื่อสังหาร monster จะได้ตัวเนี้ยโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับผมมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ มันขึ้นไหม สามสิบ นี่ไง drop ขึ้น สามสิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะเป็นเลเวลของมันไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็คืออันนี้ อันนี้คือเมื่อเราผลิตแล้วก็จะได้มีดเล่มเนี้ย เอาไปส่ง quest สำหรับใครที่หา quest ไม่เจอนะ ต้องมาอัพ อัพที่ต้นไม้นี่ก่อนแล้วเราจะได้ส่ง quest แต่ถามรายละเอียดเนี้ยมัน มันมีเยอะมาก ผมคงอธิ อธิบายได้ไม่หมดเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากจะ เริ่มต้นในการอัพนะ ผมก็แนะนำว่าอัพตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแรกเลยเพื่อเพิ่มเขาควายเยอะๆ เมื่อเขาควายเยอะเราก็สามารถอัปเกรดได้ แล้วก็อัพตัวนี้เพิ่มการโจมตีของมอน เริ่มแรกเลยนะครับ เพิ่มการโจมตีของมอนให้มันได้เยอะๆ แล้วก็เมื่อสังหาร monster ตัวนี้ ลองมาก็ตัวนี้ เมื่อสังหาร monster เราก็จะได้มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ในการได้เขาควายเพิ่มขึ้น แล้วก็อันนี้ มันจะได้ผงทองใช่เออผมอธิบายทีอันนี้คือได้ผงทอง มันจะเป็นสัญลักษณ์ของมันอยู่แล้วอะและอันนี้ก็จะเป็นพวก พวกไอเทมต่างๆที่เราครับ แล้วเกิดใครที่อีกอย่างหนึ่งก็คือไอเทมอันนี้คือ rare มากตัวระเบิดเนี่ย เห็นเขาว่าพอเราใช้ระเบิดแล้วตัว มอนม่วงที่เราหายากๆมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับผม โผล่มาให้เราแบบได้ตีกันไปเลย แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็อัพไปเลยนะครับ อัพตามไปเลยช่วงแรกๆอ่ะ เพราะผมรู้ว่าพอสุดท้ายยังไงทุกเพื่อนๆทุกคนจะต้องอัพเต็มหมดทุกอันอยู่แล้วแหละ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสำหรับคือเริ่มต้นอ่ะ ผมก็จะเป็นแนวทางในการอัพอยู่แค่ประมาณแค่นี้นะครับผมว่า ว่าเราจะอัพพวกกิ่งก้านสาขาอะไรอย่างเงี้ย ก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับ แล้วก็ อันนี้อันหนึ่งคือคุย คุยนี่ก็ สมควรอัพไว้นะครับผมแต่ว่า ผมยังอัพไม่ได้เพราะว่ามันใช้ต้องเจ็ดร้อยสิบอันใช้เขาควาย ผมก็เลยต้องมาไล่อัพพวกนี้ก่อน skill ผมตอนนี้คือแบบ ยังไม่สูงอ่ะ ยังไปคลาสสี่ไม่ได้นะครับผมผมต้องการไปคลาสสี่ก่อน เพราะว่าแต่ว่าผมก็ มาไล่ฟาร์มเมืองเมืองต้นไม้นี้ก่อนเลยนะครับผมมาไล่ฟาร์มเมืองต้นไม้นี้ก่อน แล้วก็โอเค เมื่อเราฟาร์มในเมืองต้นไม้ไปอ่ะ มันจะมีกุญแจดอกหนึ่งที่ drop มา เขาควายอันนี้ แล้วก็อันนี้ที่ drop อันนี้ และอันนี้อันนี้ผมฟาร์มไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้ว่า มัน drop มายังไงเหมือนกัน แต่ว่าก็ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรากดรับภารกิจ ดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น โอเค มาแล้ว มันจะโชว์ภารกิจลึกลับ แล้วก็วาร์ปมาตรงนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูภารกิจตรงนี้ก่อน ว่านี่ก็มอนม่วงนะตัวแรคคูน ตัวแรคคูนนี่ก็ตีค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับผม ตีตียากอยู่เหมือนกัน มันอึดนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันชอบแปลงร่างเราอะ แปลงร่างเป็นต้นไม้ด้านล่าง โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูภารกิจต่อมาว่ามันให้เราใช้ทำอะไร อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นภารกิจลับหรือเปล่าภารกิจเสริม เห็นไหมครับ โอเค เราก็จะได้ของมาเลย เออ ได้ของมาเลยว่ะ แล้วส่วนกุญแจตรงนี้ไว้ทำอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้หรือตรงนี้วะจำไม่ได้ อ่ะ นี่ผมก็ฟาร์มมาสักพักแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งทำ stream นะ อันนี้เลยนะครับผม นี่เลยมันจะมีว่าความคืบหน้าของการบริจาคของ Demon Key เป็นยังไง แต่ว่าผมกลัวเรียก monster มาแล้วผมสู้ไม่ได้นะ ผมก็เลย แต่ว่าผมจะเรียกให้เพื่อนดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเค เราจะกดใช้เลยนะฮะ ชะ ปลดล็อกแล้ว แล้วยังไงต่อ อ้าว ไม่ขึ้น อะไรมันปลดล็อกวะ ก็ว่ากันไปนะครับผม เนี่ยเราก็กดใช้ มันก็จะมีมาให้เราให้เราใช้เรื่อยๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเราอันนี้ก็จะมี quest เสริมเราก็กดใช้ไป ใช้ไปแล้วก็ quest นี้ก็จะมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะมารับของ ก็คือใครอยากได้ก็ เอ้ย แต่ต้องระวังบอสกันนิดหนึ่งนะครับผม บอสโหดมากเมืองนี้ ถ้าใครที่เวลแบบตัวยังไม่โหดพอ ผมยังไม่ ถ้าคือถ้าเราฟาร์มได้สบายๆมันก็นั่น อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมตีประมาณเท่าไหร่ของเมืองนี้ อ่ะ เคลือบพิษ หกหมื่นสอง อันนี้คือถึงแปดหมื่น อันนี้คืออัพ skill damage แล้วนะครับผม อัพ skill damage แล้ว ถ้าไม่อัพอ่ะ ตอนแรกอ่ะผมตีประมาณสองหมื่น สองหมื่นเก้า ตีว่าประมาณสองหมื่นเก้า พอผมอัพไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ประมาณนี้ เหลืออีกหนึ่งเลเวลก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ก็น่าจะตีหลักแสน หลักแสนขึ้น ถ้าตบทีก็ หกแสน ถ้าเกิดใครอยากได้ hit one hit นะ ก็แนะนำให้อัพ damage damage ของต้นไม้ไว้ก่อน อ่ะ แล้วเรามาดูพอดีเห็นบอสมันเกิดมา โอเค เรามาเฉียวๆดูบอสกันก่อน ตายห่าไปแล้วบอส <laughs> มีคนตบไปแล้วอ่ะ <laughs> เหี่ยวแห้งตายบอสมันเป็นต้นไม้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าบอสของเมืองนี้มันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวต้องเข้าไปในสมุดคู่มือก่อน ดู monster แล้วก็ดูบอส อันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้มันเป็นเมืองน้ำ นี่ไงบอสตัวนี้ มันจะมีสองตัวนะฮะผม สองตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยนานๆเจอที แล้วก็ตัวต้นไม้ที่จะเกิดบ่อยเหมือนบอส minimap โอเค เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก่อนดีกว่า คือผมงงกับตัวกุญแจ มันบอกว่ากุญแจเรากดใช้แล้ว แต่ว่ามันปลดล็อก แสดงว่ามันปลดล็อกแล้วเรายังไม่สามารถบริจาคอะไรได้สักอย่าง ช่องทางการรับ มันก็คือสังหาร monster ในเมืองนี้แหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่อันนี้ว่ามีอะไรปลดล็อกเพิ่มเติมไหม อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ กุญแจปลดล็อกก็ไม่เห็นมีอะไรเพิ่ม อ๋อ นี่ไง เราสามารถสร้างกุญแจได้ มันบอกว่า แล้วเราก็จะสร้างเลยหนึ่งอัน โอเค นี่ผมก็จะได้กุญแจมาละหนึ่งอัน เป็นไง เออ ทีแรกผมก็ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะ อันนี้ก็ต้องขออภัย ก็โอเค เดี๋ยว จริงๆ เดี๋ยวผมจะไล่อัพตรงนี้ อันนี้สามารถ เมื่อเราอัพแล้วอ่ะ เราสามารถเอาไปใช้กับ map อื่นได้นะ แต่บางอันอ่ะ มันจะใช้ ถ้าเกิด damage อันเนี้ยใช้เฉพาะของ map map นี้เท่านั้นนะ ในใน Wasteland เนี่ยก็คือมันจะตี damage ได้แค่นี้ ไม่สามารถใช้กับ map อื่นๆที่เราจะไปล่าบอสหรือว่าตี monster ทั่วไปนะ แต่ถ้าเกิดเราอัพของบางอย่างเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างพวกไกลๆของของที่มันแบบอย่าง เอ ที เค เนี่ยใช้ได้ใช้ของติดตัวได้ ของบางอย่างมันก็เหมือนสร้างขึ้นมานะสร้างมาให้เรา แล้วก็อันนี้อันหนึ่งก็สำคัญถ้าเกิดใครที่ต้องการความเร็วก็อัพรองเท้าไปได้นะครับ จะเพิ่มความเร็วในเมืองนี้ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แต่แต่ก็ยังว่าแหละเริ่มต้นนะเราก็ต้องอัพพวกสาย damage อะไรเงี้ยของเราให้ให้แรงก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะ warp มาตรงนี้ก่อน อยากรู้อ่ะ ผมอยากรู้ว่าในในต้นไม้เนี่ยมันมีอะไรอ่ะ เออ มันมีอะไรวะ อยากรู้จริงๆ เดี๋ยวเราจะวิ่งมาให้ถึงตรงนี้ก่อนนะฮะ ถึงยังถึงยัง โอเคมาแล้ว ทีนี้เราจะมาใช้บริจาคกุญแจ ปั๊บ ได้แล้วบริจาคแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแมปใหม่แน่เลยวะ อันนี้น่าจะเป็นการโจมตีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราตีนี่ไปก่อน ทำไมเราโดนโจมตีวะงง เราโดนตัวอะไรโจมตีวะเนี่ย เอ้ยทำไมมันตีเราวะ ปกติมันจะไม่ตีเรานี่วะ แล้วมันเกิดมาเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในก่อน เข้าไปได้ไหม อยากรู้ เฮ้ย แต่มอนมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆว่ะ มอนมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ พอเราใช้กุญแจปุ๊บ เออ มอนมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆว่ะ เหมาะ ผมว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับการฟาร์มมาก เฮ้ยเฮ้ยจะตาย จะตาย จะตาย เฮ้ย บอสเกิด ชิบหายแล้ว ตัวม่วง <laughs> บอสเกิด บอสเกิด ตาย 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 ไอ้บอสก็คือไอ้ไอ้พวกตัวสีม่วงอ่ะ เราจะ ถ้าเราตีตัวสีม่วงอ่ะ เราจะได้รับกล่อง กล่องวันละห้าอัน จำกัดสูงสุดได้ห้าอันนะ กล่องมันก็จะ กล่องมันก็จะสุ่มไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสามอันให้เรา ให้เรา ให้เรามาอัปเกรดกัน แต่ถ้าเกิดใครที่ตีไม่ไหวนะ ผมแนะนำว่าให้ เฮ้ย มันตามว่ะ <laughs> มันตามใช่ไหมเนี่ย โอเค ถ้าเกิดใครที่ตีไม่ไหวผมแนะนำอ่ะ เวลาเราวิ่งวิ่งแล้วเกิดเห็นใครตีอย่างเงี้ย ใครตีเข้าไปแล้วก็แค่วิ่งไปแจมเขาสักหวดสักทีสองทีนะ หวดสองทีสองทีแล้วเราก็จะได้ แต่ว่าประตูนี้นี่ไปเลยนะ หายไปเลยนะ ประตูที่ผมเปิดเนี่ย มันหายไปเลยอ่ะ นี่ไงมอน โอ้โห มอนเกิดเต็มเลยอ่ะ ดูดิ มอนสีม่วง เห็ดมันเอาได้เว้ย เห็ดตัวนี้ สู้ได้ สู้ได้ ตัวไหนสู้ได้สู้ ตัวไหนสู้ได้สู้ไปก่อน เฮ้ย แต่มันโหดจริงว่ะ เดี๋ยวนะ นี่เลย นี่เลย โห โหดกันใช่ไหม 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 หนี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  โอ้ยโอ้ยไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว สู้ไม่ไหว หนีก่อน หนีก่อน วาร์ปกลับมา วาร์ปกลับมา โอเค เท่ากับประตูนี้หายไปละ ผมว่าเดี๋ยวประตูนี้มันก็น่าจะโผล่มาอีกให้เรา ให้เราแบบ ให้เรามาสู้กับพวกไอ้มอนตัวสีม่วง ถ้าเกิดสมมุติว่าใครหา หาตีไม่เจอกันอย่างเงี้ยนะครับผม นี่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  มันเริ่มตีกันละ เริ่มตีกันละ เราแจม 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 แจมเข้าไป เนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะได้กล่องนะฮะ มันจะได้กล่องวันหนึ่งศูนย์ศูนย์ประมาณห้ากล่องนะฮะ นอน นอนรอดีกว่า ปล่อยให้มันตีไป <laughs> ปล่อยให้มันตีไปแล้วเราก็นอนรอ นอนรอไปนะฮะ โอเค แล้วก็แจมกับมัน เอา เอ ที เค เยอะๆก่อน พิษมันจะได้แรง จะได้ช่วย ช่วยมันเบาแรงเยอะๆ แต่มอนเนี้ยคือถ้าเกิดเราเล่นตีกันอะ เราเข้าตีกันอะแล้วเราไม่ตีไม่โจมตีเราไม่ได้กล่องหรอกเราได้แค่ของ เราต้องโจมตีมันด้วยนะ โจมตีไม่ว่าเราจะเป็นหรือตาย เราก็ได้กล่อง ตายแล้ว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 เม <laughs> เรียบร้อยแหก มอนม่วง ขึ้นมายังโหยของมันปลดของกูว่ะ ไม่ได้กล่องว่ะ สงสัยผมได้กล่องครบหมดแล้วมั้ง อ่ะโอเค มันเล็ง มันเล็งอีกตัวหนึ่งละ ตัวไหนตัวนี้ใช่ป่ะ มันเล็งมาแล้ว มันเล็งมาแล้ว โอเค มันเปิดแล้ว เปิดเราก็เปิด อ่า ตัวนี้นะค่อนข้างจะตียากหน่อย อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันชอบเสกเว้ย มันชอบเสกให้เรากลายเป็นตัวเนี้ย ตัว ตัวพืชไม้แบบไร้ประโยชน์อ่ะ เนี่ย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  ขนาดอยู่ไกลๆยังโดนเลย <laughs> ขนาดอยู่ไกลๆยังโดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราขอแจม ขอแจมกับมัน ขอแจมกับมัน ขอแจมหน่อยนะฮะ ขอแจม ขอแจม เฮ้ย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 เอ้า โดนอีกแล้ว พอเราโดนกลายเป็น monster มันก็จะอย่างนี้ ต้องออกห่างด้วย ไม่งั้นเราตายนะฮะ ไม่งั้นเราอาจจะโดน skill ตายได้ แต่ตอนนี้เราต้องภาวนาว่าอย่าให้เราตายแค่นั้นเอง ถ้าเราตายเราอาจจะต้องไปไกลมาก เฮ้ย แล้วมอนม่วงมันสองตัวเลยวะ เชี่ย มันกวดกู ออกไป เอ๊ะเอ๊ะนี่เจอละกล่องแล้วนะฮะ กล่องกล่องนี่ มันจะมีกล่องตามแมปนะ อันนี้ผมเปิดไปแล้ว ดูซิว่าเราจะได้อะไร ได้เงินหนึ่งหมื่นนะฮะ ถ้าเราเปิดวันหนึ่งเปิดห้ากล่อง ถ้าเกิดเราเปิด เปิดได้ประมาณ เกินห้ากล่องไปแล้วอ่ะ มันจะได้ตังค์แบบนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ถึงก็จะได้ ได้เป็นไอเทมของ โอเค มันตีกันอยู่ มันตีกันอยู่ ตีกันอยู่ เราก็แจม ขอแจมหน่อย ขอแจมหน่อย ไม่รู้ว่ากล่องมัน ผมจำไม่ได้ว่าวันนี้ผมได้กล่องครบไปหรือยังนะ ถ้าเกิดยังก็อาจจะมีให้เพื่อนๆดูนะ ไม่ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้กล่องครบยัง เราต้องตีไอ้มอนสีม่วงอย่างเงี้ย แล้วเราถึงจะได้กล่อง ไอ้นี่เกิดมาอีก โอ้ย หนีก่อน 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 ตีให้ตายดิพวกคุณน่ะ ทำไมพวกคุณตีกันไม่ตายเลย อ่า โดนเสกอีก จิบหาย หมอนม่วงมันเกิดพร้อมกันสองสามตัว มันเป็นความ มันเป็นความผิดพลาดของผมเอง มันเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ผมไปกดเปิดมันออกมา เพื่อความอยากรู้นะฮะ โอเค มันปลดล็อกออกว่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใหม่ มันเป็นความอยากรู้ของเรา ไหนล่ะ พวก พวกริ้วล้อไหน ตีมันเข้าไปดิ ตีมันอีก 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 วันนี้กูยังไม่ได้กองเลยว่ะ ไหนดูสิ เออ ตีเข้าไป ตีเข้าไป นั่นแหละ ตีเข้าไป เดี๋ยวเราจะหมุนมุมก่อน ดู monster นั่นแหละ แทงเข้าไป แทงเข้าไป เดี๋ยวผมขอแจมด้วย นี่แหละ ผมแจม ผมแจม <laughs> เอาพิษไปกิน มันจะได้เสียเลือดเยอะๆ ไหนดูดิได้ไหม ได้ไหมวะ ตายไหมเนี่ย <laughs> ตายไหมเนี่ย ตายไหม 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 ตาย ตายแล้วที เลือดจะหมดหลอดแล้ว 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 เหลืองแล้ว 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 ตาย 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 เล เรียบร้อย ตายห่า ได้ไหม ไม่ได้กล่องไว้ สงสัยวันนี้เก็บกล่องเต็มไปหมดแล้ว เหลือมอนม่วงอีกตัวหนึ่ง กูรู้ว่ามึงเล็งอยู่ โห ตรงนี้มันโผล่สองตัวเลยวะ <laughs> สองตัวน่าจะเล่นยาก ไอ้ตัวตุ้งแฉนี่ก็ยาก ไอ้ตัวนี้ก็ยาก เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะเอากันยังไงกันดีกว่า ดูว่ามันจะติ อ๋อ มันลากกันมา มันลาก ลาก ลาก monster ลาก monster มันลาก มันลากบอสออกมา เรียบร้อย กูโดนอีกแล้ว จะได้กันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค โดนปลดอีกปะ ต้องคอยดูอาวุธด้วย โดนปลดหรือเปล่า ไปไหนของมันแล้ววะ ขึ้นข้างบน อ๋อ เนี่ยตรงประตูที่ผมเปิดกุญแจเนี่ยแหละ โอ้ จะใช้ skill แล้วโดนเสกอย่างนี้ทุกทีเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป สองตัวนี้มันจะยากมากเลย สองตัวนี้ค่อนข้างยากมากเลยนะครับผม โอเค งั้นก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันแล้วกัน ว่ามันยังไง อ่ะ มาพูดถึงต้นไม้กันต่อนะฮะผม ก็คือเดี๋ยวอย่างที่ผมบอกอะเน้น damage ก่อนนะครับ แล้วก็มาเน้นตรงนี้เขา ถ้าเกิดใครที่เข้ามาแรกๆ อย่างที่ผมเข้ามาตอนแรกอะผมเน้นตัวนี้ก่อนเลย เขาวางเลเวลหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เลเวลหนึ่ง แล้วก็มาอัพนี่เลเวลหนึ่ง แล้วก็นี่เลเวลหนึ่งก่อน แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะฮะ ในการทำ quest แล้วก็อันนี้เลเวลหนึ่ง แล้วค่อยมาใส่ damage เดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่ damage ละ แล้วมันจะมี item ต่างๆให้เรา คือพอเราอัพเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะติดตัวเรา อันนี้เราก็สามารถ craft item ได้ และอันนี้ก็เป็น skill ติดตัวเราที่เราไปตีแผนที่ของเมืองนี้ หรือว่าไปตีแผนที่ของเมืองอื่น ก็แล้วแต่เรานะฮะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะไปตีเมืองไหนกันนะฮะผม ตามสะดวกเราเลย ก็อันนี้ก็คือจะบอกแค่เป็นแนวทางนะครับ ในการเล่นเฉยๆนะครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ว่าผมก็เล่นเอาสนุกเอามันนะครับผม อย่า อย่ามาว่าว่าผมอ่อนกันเลย ผมเห็นบางคนมาบอก อุ้ย มาคอมเมนต์ผมบอก อุ้ย ผม damage แรงกว่า โอ้ ก็ยินดีด้วยครับที่คุณ damage แรงกว่านะครับ แต่ว่าผม damage อ่อน <laughs> ก็ผมตัวกากผมเล่นธรรมดา ก็ถ้าเกิดใครที่เล่นแบบไม่ไม่ต้องเติมเงินก็ ก็ปั่น job กันไปนะครับผมปั่น job กันสบาย ถ้าแต่มีคำแนะนำอีกการหนึ่ง ถ้าใครอยากผ่าน job เร็วนี่เลยนะครับผม มาเติมเหรียญแมวกันเลยดีกว่า แล้วก็มีนี่น้ำยา job ขวดนี้ จัดไปเลย สี่ล้าน job ก็คือมันคือเราซื้อห้าเหรียญแมวก็ได้ห้าอันน่ะ ได้ห้าอันแล้วเราก็ไปกดกดเอา job เอาแล้วกันเนี่ยเหมือนที่ผมมีเนี่ย แต่นี้ผมก็ทำได้เข้ามา ก็ลองดูเฉยๆนะครับผมนั่นแหละ มันก็จะทำให้เรา job แบบก้าวกระโดดไปเร็วขึ้น ทีแรกผมก็สงสัย เอ้ยทำไมบางคนมันทำ job ได้เร็วมากเลยวะ อ๋อ มันมีพวกน้ำยา job งี้ขายด้วยนะครับผมในสายอาชีพ อันนี้ผมก็เล่นแค่เอาสนุกแล้วกัน ผมก็เติมเงินแค่พออุดหนุนเกมนะครับผม เพราะว่าสบายกระเป๋าเราด้วยนะครับผม แล้วก็เกมเขาก็มาเขาก็จะได้มีรายได้ของเขาจากเรานิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่เล่นสายฟรีก็อัพอัพแบบผมไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะเต็มเหมือนอัพ rune เนี่ย เนี่ยพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยพอมันเต็มหมดแล้วเนี่ย คือแหกหมดแล้ว เหลือแต่เฟืองเฟืองพวกนี้นะ นอกจากนั้นเต็มหมดแล้ว เนี่ยอัพไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องไปถ้าใครอยากได้ทางลัดก็เติมเงินเข้าไปนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อมานะครับผม แล้วเกิดอยากดูคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ